วันพืชมงคลเป็นวันที่ระลึกถึงความสำคัญของเกษตรกรที่มีต่อความมั่นคงทางอาหารของประเทศ ซึ่งวันดังกล่าวจะมีการจัดพระราชพิธีที่เรียกว่าพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ซึ่งเป็นพระราชพิธีที่มีมาแต่โบราณตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ได้มีการประกอบพระราชพิธีนี้มาโดยตลอด จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่สี่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการจัดพิธีสงฆ์เพิ่มเข้าไปในพระราชพิธีดังกล่าว จึงเกิดเป็นพระราชพิธีพืชมงคลเพิ่มเติมขึ้น นับแต่บัดนั้นเป็นต้นมาได้มีการจัดรวมกับพระราชพิธีเดิมและมีชื่อเรียกรวมกันว่าพระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญโดยกระทำขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลและบำรุงขวัญแก่เกษตรกร ซึ่งในแต่ละปีมีกำหนดจัดขึ้นในเดือนหก อันเป็นระยะเวลาเหมาะสมที่จะเริ่มต้นการทำนาอันเป็นอาชีพหลักของประชาชนชาวไทย ครั้นร่วงมาถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทรงมีพระราชดำริให้ปรับปรุงพระราชพิธีบางอย่างให้เหมาะสมกับยุคสมัย และเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานในพระราชพิธีทุกปี โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบัน ทรงสืบสานรักษาต่อยอดสมเด็จพระบรมชนกนาถอย่างเต็มรูปแบบโบราณราชประเพณีเพื่อรักษาพระราชประเพณีอันดีงามในการบำรุงขวัญและจิตใจของพระสงฆ์นิกรชาวไทยสืบมามิได้ขาด ซึ่งในการประกอบพระราชพิธีจะแบ่งเป็นพระราชพิธีพืชมงคล เป็นพิธีทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเชื่อว่าพิธีนี้ทำขึ้นเพื่อให้เมล็ดพันธุ์พืชเหล่านั้นปราศจากโรคภัยและอุดมสมบูรณ์มีความเจริญงอกงามดีโดยจะกระทำขึ้นณวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ส่วนพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญเป็นพิธีที่เริ่มต้นการไถนาเพื่อหว่านเมล็ดข้าวซึ่งการประกอบพิธีแรกนาขวัญนี้เพื่อให้เป็นอาณัติสัญญาณว่าบัดนี้ฤดูกาลแห่งการทำนาทำไร่และเพาะปลูกได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โดยจะกระทำขึ้นณบริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งในปีนี้พระยาแรกนาได้ตั้งสัตยาธิสถานหยิบผ้านุ่งเสี่ยงทายได้ผ้าสี่คืบพยากรณ์ว่า น้ำจะมากสักหน่อย นาในที่ดอนจะได้ผลบริบูรณ์ดี นาในที่ลุ่มอาจจะเสียหายได้ผลไม่เต็มที่ ส่วนการเสี่ยงทายของกินเจ็ดสิ่งที่ตั้งเลี้ยงพระโค ผลปรากฏว่าพระโคกินน้ำและหญ้า พยากรณ์ว่าน้ำท่าจะบริบูรณ์พอสมควร ธัญญาหาร พลาหาร ภักษาหาร มังสาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี พระโคกินถั่ว พลาหาร ภักษาหาร จะอุดมสมบูรณ์ดี และพระโคกินเหล้า พยากรณ์ว่าการคมนาคมจะสะดวกขึ้น การค้าขายกับต่างประเทศจะดีขึ้น เศรษฐกิจจะรุ่งเรือง ทั้งนี้ พระราชพิธีพืชมงคลจรดพระนางคันแรกนาขวัญ เป็นพระราชพิธีที่ทรงคุณค่า ทั้งในด้านวัฒนธรรมอันดีงาม และยังเป็นขวัญกำลังใจแก่เกษตรกรชาวไทย ได้ดำเนินชีวิตในวิถีการเกษตรที่เต็มเปี่ยมไปด้วยแรงกายแรงใจ ในการสร้างความมั่นคงด้านอาหาร และเศรษฐกิจไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลัง ภายใต้ร่มพระบารมีแห่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่จะคอยปกเกล้าปกกระหม่อมให้มีความร่มเย็นเป็นสุขสืบไป สราวุธจอกลม ทีมข่าวในพระราชสำนัก เรียบเรียง